สวัสดีครับคนแชร์หวยสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube คนแชร์หวยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปดูข้อมูลแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของแอดเจ๊ฟองเบียร์นะครับงวดประจำวันที่สิบ พฤศจิกายนหกสี่นะครับสำหรับแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะครับลาวพัฒนาก็รู้สึกว่าเข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับส่วนงวดล่าสุดก็ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เต็มๆนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ ก่อนที่ผมจะนำพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปดูข้อมูลของเจ๊ฟองเบียร์ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube ช่องคนแชร์หวยด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นดูแนวทางตัวเลขนอย ของเจ๊ฟองเบียร์กันก่อนนะครับฮานอยนะครับงวดประจำวันที่สิบพฤศจิกายนหกสี่วันนี้เจ๊ฟองเบียร์ก็ให้วิ่งรูดศูนย์กับสี่ฟันสี่นะครับสองตัวก็ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ หก เม็ดเดียว สี่ เก้า แปด สี่ เก้า นะครับนี่คือฮานอย ปกติบวก วี ไอ พี บวกดานังนะครับของเจ๊ฟองเบียร์ส่วนแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์วันนี้นะครับ วันนี้เจ๊ก็ให้วิ่งรูดศูนย์กับสี่ฟันศูนย์นะครับวิ่งรูดศูนย์กับสี่ฟันศูนย์ สองตัวก็ สี่ เก้า สี่ หก สี่ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เม็ดเดียว ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก นะครับขอบคุณข้อมูลแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเห็นชอบ แนวทางตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์ก็บันทึกเซฟไว้นะครับเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ